ไปจ้าพี่น้อง ไปกินขนมจีนนำกันจ้าเนี่ยเสร็จแล้วจ้าน้ำยาขนมจีน ตีนไก่จ้าน้ำยาปลาทู มื้อนี้เอาปลาทูเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะก็ใส่ตีนไก่พร้อมจ้ะเนี่ย เสร็จสรรพเรียบร้อยกับผักผักมาเป็นสวนคือเก่าจ้าพี่น้อง มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยมื้อนี้อะ กินกันแซ่บๆไปไปพี่น้องไปไปกินพร้อมๆกันจ้า โอเคเนาะจ้ะเดี๋ยวเราไปกินพร้อมๆกันเลยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้กะมาพ้อกะยายอีกแล้วจ้า Chanapha Channel นะจ๊ะเนาะนี่มื้อนี้ พี่น้อง ยายสิพามากินขนมจีนเนาะจ้ะมื้อนี้ที่ว่าเฮ็ดขนมจีน อ่าส่วนพี่ส่วนน้องมากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ น้ำยา อันน้ำยาปลาทูนะจ๊ะใส่อันตีนไก่ เนี่ยพี่น้อง สีสันน่ากินปะจ้า ตักเลย ตีนไก่นี่ต้มจนเปื่อย ปกติกับบ่ค่อยอันถนัดปานใดดอกจ้ะพี่น้องอันกับอันตีนไก่เนาะ แต่พอดีเอามาเฮ็ดเองไปเห็นเขาอัน ตีนไก่อยู่ร้านแขก สดๆเลยพี่น้อง ก็เลยอดบ่ได้ก็เลย อันคิดว่าลองซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งกันนะว่าซั่นดอก เขาเจ้าคือพากันกินดีแท้ก็เลยแบบลองลองน้ำมู แต่ว่าก็เอามาล้างให้สะอาดเนาะจ้ะล้างน้ำเกลือล้างน้ำส้มสายชูล้างสู้ยาง พี่น้องอ๋อเนี่ย เนี่ยจ้ะ กินนำกันพี่น้อง ถ้วยใหญ่ๆเลยมื้อนี้ จัดถ้วยเดียวอิ่ม ผักพี่น้องเบิ่ง มาเป็นสวนคือเก่า <laughs> เนี่ย มีสุแนวจ้า นั่งพื้นเด้อมื้อนี้ ผักมาเป็นสวนน้ำยาเข้มข้นจ้ะพี่น้อง อืมกินเลย แซ่บคัก บักแตงพี่น้อง สาระแหน่ มีผักอันนี้นะเอามาจากบ้านมู หมักทั่ว เนี่ยจ้ะ หมักทั่วก็คือจังอัน ถั่วฝักยาวคือบ้านเฮาแหละพี่น้องแต่บ่รู้ว่าเขาเอิ้นถั่วหยังแล้ว ยายก็จำบ่ได้ อัน เอามาตำกินอันคือบักถั่วบ้านเฮา แซ่บคือกันกลิ่นคือกันพี่น้อง อืม กลมคักพี่น้องเอ้ย เน้นผักจ้า อืม ชีลาว และทิศ ผักสาระแหน่พี่น้องเก็บมาจากบ้านมู ตาโดนอ่ะ สดๆเลย มีหอดหู้ ผักปลอดสารพิษ มูเขาปลูกเอง อืม นี่เขาอันนี้อยาก อืม ผักแพรว ว่าสิไว้ใส่อัน อิหยังก่อนอันซุปหน่อไม้ แซ่บคักพี่น้อง ยายเฮ็ดน้ำยากะทิมื้อนี้
ตีน ต้มจนเปียพี่น้องเปียคัก อืม เปียคักพี่น้อง เผ็ดคัก พี่น้องได้ยังกินกันเนาะมันเนาะ เปรี้ยวดีครับ ลืมหอดน้ำ หมดถ้วยอีหลีพี่น้อง เผ็ดอยู่พี่น้อง พริกแกงตำทั้งอันพริกแห้ง พริกแห้งพริกอันสด ใช้คู่กันไป แอบแล้วเผ็ดได้ ผักนี่ก็มาโพดมาโพด กินมาหมดเดี๋ยวพี่น้อง เอามาอวดมาอ่างพี่น้องซื่อๆนี่แหละ หลายคน มะเขือก็เหลืออยู่สองหน่วย มะเขือนี่ก็แพงแพงพี่น้องสี่หน่วย สี่ห้าปอนด์ แพงครับ สองร้อยกว่าบาท ก็ยังกินอยู่นะ หักหลาย กินมาหมดเอาไปกินมาอุ่น ลองอะไรอ่ะ กินไปน้ำเบาไปน้ำ อืม เปื่อยเปื่อยพี่น้อง กะสิคอมมัดชำนี้นะจ๊ะ หมูไหลแล้วเผ็ด เพราะว่าบ่ได้เอาน้ำมากินนะจ๊ะพี่น้อง กินมาแตงสักคน น้ำมูกไหลแล้ว กินไปน้ำหายไปน้ำ เรือปลาไหลเลยพี่น้องมา มาอื่นต่อ
โอเคเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ยายก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าคันมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายได้เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า